สวัสดีครับ พบกับวิเคราะห์กราฟหุ้นวันละ 5 ตัว EP ที่ 28 ครับ มาดูกันที่ตัวแรกนะครับ ตัวแรกมาดูหุ้น AU นะครับ หุ้น AU ตอนนี้เปิดกราฟมาแล้วนะครับ หุ้น AU เปิดกราฟมาแล้วนะครับ ตอนนี้ทรงหุ้น AU เรียกได้ว่า ยังเป็นการ ขึ้นนะฮะ ยังเป็นการกลับตัวขึ้นนะครับ ดูจาก ทรงนี้นะฮะเหมือนวิ่งออก ข้างๆไซด์เวย์แล้วก็กลับขึ้นนะฮะ ดูจากทรงแล้วนะครับ ถ้าดูจากทรงแล้วนะครับ เพราะว่า ต้องขีดเส้นให้ดู คือเหมือนกับว่าช่วง เดี๋ยวจะขีดให้ดูนะครับว่า มันจะมีช่วงไหนบ้าง อยู่ช่วงนี้ บริเวณนี้ นี่นะครับให้ดูนะฮะ ตอนนี้แท่งราคาของ AU เนาะมันวิ่งขึ้นมาอยู่บริเวณ แนวต้านตรงนี้แล้วนะฮะ เรียกได้ว่ากำลังยืนปริ่มๆแนวต้านอยู่นะครับ เท่าที่ดูจากทรงนะครับผมว่า AU น่าจะขึ้นนะครับ น่าจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านต่อไปแถว 12 บาทนะครับ ในระหว่างนี้นะครับ เพราะว่าล่าสุดนี้ปิด 10.4 เนาะ มองว่า AU จะขึ้นไปทดสอบ 12 บาทนะครับ แต่ก็อาจจะมีแท่งแดงบ้างนะฮะพักตัวบ้าง เป็นเรื่องปกตินะฮะแบบเขียวบ้างแดงบ้างนะฮะตอนนี้มันก็เขียว2แท่ง3แท่งแล้วนะฮะ เดี๋ยวก็อาจจะมีแดงนะพักแถวๆบริเวณนี้แล้วก็ค่อยๆขึ้นไปอีก จนกว่าจะไปทดสอบถึง 12 บาทนะฮะเพราะว่า ไอ้ตัว 12 บาทจะเป็นแนวต้านอีกแนวต้านหนึ่งแนวต้านถัดไปนะฮะ ยังไงตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ สนใจจะเล่น AU นะฮะ ถ้า พักตัวหรือว่าหุ้นแบบ ถอยมา เราจะเห็นว่าเวลาเราดูในสตรีมมิ่งเนาะถ้าเกิดมันแดงๆก็ ดูว่าวันไหนมันแดงเยอะๆหรือว่ามันจะพักตัว เยอะๆเราก็อาศัยจังหวะนั้นแหละเป็นจังหวะที่เข้าซื้อหุ้นเก็บหุ้นเนาะเราอาจจะไม่ต้องตามหุ้นก็ได้นะฮะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ เนี่ยฮะถ้าภาพบริเวณตอนนี้มันปิด 10.4 นะฮะปิด 10.4 ถ้าเกิดว่ามันพักลงมาประมาณสัก 10 บาท หรือว่าต่ำกว่า 10 บาทเนี้ยอย่างเงี้ยน่าสนที่เราจะเข้าเก็บนะฮะ แต่ถ้ากลัวว่าโอ้มันจะ ตกรถไหมกลัวว่ามันจะขึ้นเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้สำหรับคนที่แบบกลัวตกรถเนาะ ก็อาจจะแบ่งไม้ซื้อไปก่อนก็ได้ครับแถวบริเวณเนี่ย บริเวณที่ สัก 10.2 ถึง 10.4 เนี่ยอาจจะซื้อบริเวณนี้ไปก่อนนะฮะถ้ากลัวนะฮะถ้ากลัวว่า มันจะไปต่อมันจะตกรถมันจะไม่ลงมารับก็ซื้อไปก่อนเลยฮะ 10.2 10.4 แต่ถ้าจะให้แบบราคาเหมาะๆอย่างที่ผมว่านะ อยากให้มันย่อลงมาสัก 10 บาทหรือต่ำกว่า 10 บาท จะดีมากเลยแล้วก็ค่อยเข้าซื้อเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆนะฮะ ตัวนี้ยังไงก็เอาไปลุ้นต่อที่ แนวต้าน 12 บาทนะฮะ ถ้าถึง 12 บาทแล้วค่อยว่ากันนะครับว่าจะผ่านแล้วยืนได้ไหมนะฮะ สำหรับถ้าถึงตอนนั้นแล้วนะฮะค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง อันนี้เราเอาคุยกันถึงแค่ตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับ AU เนาะโอเคไปดูตัวที่2กันต่อนะครับตัวที่2เอาไป ดูหุ้นตัวนี้แล้วกันครับ ไม่ได้ดูเลยหุ้นตัวนี้ ADB นะครับหุ้น ADB หุ้น ADB นี่ก็ จริงๆมันก็เป็นหุ้นเก็งกำไรเนาะเพราะราคามันก็แค่1 บาท 1.03 เองอะ แต่ว่าณทรงตอนนี้นะฮะถือว่ามันมาได้สวยเลยนะฮะถึงแม้ว่า จะไม่ได้แบบมีวอลุ่มมากมายอะไรนะฮะแต่ก็พอเล่นได้นะฮะแล้วก็ เรียกได้ว่าหุ้นทรงมาสวยเลยนะฮะนี่เห็นไหมฮะ ผ่านจากขาลงมาเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ เปลี่ยนแนวโน้มกลับเป็นขาขึ้นนะฮะถ้าดูจากตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าบริเวณตรงนี้ ถ้าจะดูนะฮะบริเวณตรงนี้นะฮะเห็นว่า ตอนนี้ราคามันมาปิดตรง 1.03 เนาะบริเวณตรงนี้คือ 1.1 นะที่ผมขีดเส้นสีเหลืองไว้เนี่ย คิดว่า น่าจะขึ้นไปทดสอบ 1.1 นะฮะเพราะดูจากรูปทรงดูจากรูปการแล้ว ทิศทางของ indicator ก็บ่งบอกว่ามันจะต้องขึ้นไปทดสอบ 1.1 นะฮะ ส่วนมันจะยืน 1.1 ได้หรือไม่ได้อันนั้นเดี๋ยวไปลุ้นกันอีกทีนึงฮะถ้ามันยืนได้เนี่ยรับรองว่า ADB จะไปได้อีกไกลเลยนะครับ แต่ถ้ายืนไม่ได้ก็คงจะต้อง กลับตัว ปรับลงมานะฮะ ลงมาถึงไหนเดี๋ยวก็ต้องติดตามกันอีกทีนึงนะฮะแต่ที่เนี่ยตอนนี้เราเอาตรงนี้ก่อนนะฮะเอาตรงที่ว่าจากราคาปิดตอนนี้ 1.3 1.03 เนี่ย มีโอกาสไปทดสอบแถวบริเวณ 1.1 นะฮะ สำหรับ ADB เนาะผ่านไม่ผ่านค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ สำหรับคนที่จะเก็งกำไรนะฮะ สำหรับคนที่จะเก็งกำไรถ้าณตอนนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ได้แบบวิ่งขึ้นไป 1.1 ทีเดียวเลยมันก็คงจะต้องมีการพักตัวนะฮะอาจจะพักลงมาให้เราเก็บบริเวณ1 บาทหรือต่ำกว่า1 บาทแบบอาจจะถึง 0.97 96 อะไรอย่างเงี้ย คือในระดับพวกนี้ก็ถือว่ายังน่าเก็บอยู่แล้วครับเพราะว่ามันยังไม่ได้หลุด ขาขึ้นเนาะมันยังเป็นขาขึ้นอยู่ เนี่ยฮะถ้าวิ่งออกมา 0.9798 อะไรเงี้ยก็น่าเก็บแต่ถ้าเกิดว่า มันจะวิ่งทีเดียวไปเลย 1.1 อันนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าถ้าดูจากสตอรี่ผ่านๆมานะฮะ มันก็จะเป็นไปได้อยู่เห็นไหมฮะช่วงนี้ฮะก็เขียวแท่งเขียวอย่างเดียวเลยฮะยิงขึ้นเป็นพลุเลย อันนี้ก็มี2เขียวนะล่าสุดนะอันนี้มันเป็นหุ้นแนว เก็งกำไรเนาะเก็งกำไรแบบหุ้น ราคา บาทเดียวเนี้ยมันก็เป็นไปได้หมดนะฮะ เอาเป็นว่าสำหรับตัวนี้เนาะถ้าใครจะเล่นนะครับ ผมมองว่าช่วง 0.97 0.97 เนี่ย เหมาะที่สุดเลยถ้ามันย่อลงมาแล้วก็ เราจะซื้อนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะตามเลยนะฮะก็ได้ฮะเราลองดูนะฮะตามเลยก็1บาทถึง 1.0304 เนี่ยบริเวณที่มันอยู่ตอนเนี้ย ถ้าจะตามไปก่อนนะก็ไม่ต้องเล่น ทุ่มเยอะนะฮะก็อาจจะเล่นสักไม้2ไม้ไปก่อนนะฮะเผื่อว่ามันไม่ลงแล้วก็ จะได้ไม่ต้องตกรถเนาะก็วิ่งขึ้นไปชน 1.1 เลยแล้วก็ ดูถ้ามันไม่ผ่านแล้วก็ขายก่อนก็ยังได้กำไรหลายช่องอยู่นะฮะแต่ถ้ามันผ่านแล้วก็ยืนได้โอเคอันนั้นคือเป้าอีกไกล อันนี้ต้องไปติดตามกันเองนะครับสำหรับ ADB หุ้นนี้ก็ยังไม่เคยเอามาแชร์ให้ฟังในคลิปไหนเลยนะฮะ ก็เลยหยิบมาพูดถึงเนาะ สำหรับ ADB นะครับก็เอาตามนี้แล้วกันนะครับถ้าถามว่า stop loss cut loss ตรงไหนดีนะครับ stop loss cut loss ตรงไหนดีนะน่าจะบริเวณนี้นะ 0.95 นะครับบริเวณ 0.95 ใช้เป็น stop loss cut loss ก็ได้นะครับ ADB โอเคไปดูตัวที่3นะครับตัวที่3เอาตัว A เหมือนกันนะ ALL นะครับ หุ้น all ALL ก็คงจะเป็นแนวเก็งกำไรเหมือนกันนะครับแต่ดูจาก ลักษณะการ ที่กราฟตัวแท่งเทียน วิ่งนะฮะก็ ยังอยู่ในเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่จะไปทางขึ้นนะฮะ นี่นะฮะดูจากหลายๆทางก็ น่าจะเป็นไปทางขึ้นมากกว่านะฮะเนี่ยถ้าเราตีเส้นดูบริเวณเนี้ย เนี่ยผมว่านะ เนี่ยณตอนนี้อยู่ 3.3 เนี่ยอย่างที่ว่าจะขึ้นไปลุ้นนะผมว่าประมาณ 3.48 3.5 เนี่ย ตัวนี้น่าจะต้องขึ้นไปทดสอบหรือขึ้นไปลุ้นบริเวณ 3.48 ได้ สำหรับ ALL นะฮะ หุ้น ALL สำหรับหุ้นตัวนี้ ก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงดีเพราะว่ามันก็เป็นหุ้นเก็งกำไรเนาะถ้าสำหรับคนที่สนใจอยากจะเล่นจริง ก็คงจะต้องซื้อนะฮะเพราะว่าช่วงบริเวณ 3.2 ถึง 3.3 เนี่ยคงจะต้องซื้อเพื่อไปลุ้น 3.48 3.5 หรือว่ามากกว่านั้นนะฮะสำหรับการเล่นแบบ หุ้นเก็งกำไรเนาะ ส่วน stop loss cut loss ก็อยู่ว่าบริเวณ 3.2 หรือว่าต่ำกว่า 3.2 สัก 3.18 ก็ได้นะฮะวาง stop loss cut loss ไว้บริเวณนี้ แต่ว่าถ้าดู ในความคิดเห็นส่วนตัวนะผมมองว่า ทิศทางคือไปทางเชิงขึ้นมากกว่าไปทางบวก ทิศทางน่าจะไปทางขึ้นอ่ะ คิดว่าน่าจะยังไม่กลับลงมานะ ผมว่ามันต้องขึ้นไปทดสอบ 3.48 ก่อน ส่วนจะผ่านหรือไม่ผ่านอันนั้นก็อีกเรื่องนึง แต่ดูระยะใกล้ๆอย่างเงี้ยก็ เอาเป็นว่าไปลุ้นที่ 3.48 ก่อนนะครับ หุ้นอ โอเคหุ้นนี้ก็จะไม่ลง detail มากนะครับวันนี้จะเอาแบบรวดเร็วนะครับ ไปดูหุ้นตัวต่อไปกันเลยนะครับ หุ้นตัวต่อไป โรจนะ ไปดูโรจนะที่ให้ดูตัวนี้ก็คงจะ ดูในเชิงของทรงตรงนี้มากกว่านะเพราะว่า ขึ้นแท่งยาวแล้วก็พักตัวเสร็จแล้วก็กลับ rebound ขึ้นมานะคือปกติแล้วหุ้นถ้ามันเป็นลักษณะเหมือนรูปทรงแบบนี้ ยังไงมันก็จะขึ้นนะฮะ ยังไงมันก็จะขึ้นเพราะว่ามันเป็นทรงที่เป็นตัวที่จะรอขึ้นอ่ะถ้ามันมาแบบนี้แล้วคือมันรอขึ้นแน่ๆยังไงมันก็ขึ้น นี่ครับเราก็จะไปลุ้นประมาณนี้ 4.78 น่าจะประมาณนี้แหละฮะถ้าไปลุ้นนะฮะ ลุ้นประมาณนี้ สำหรับช่วง ใกล้ๆนะฮะตอนนี้มันปิด 4.56 เนาะเดี๋ยวเราไปลุ้น 4.78 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็คนสนใจก็คงจะต้องจัดนะครับตัวนี้จัดเลยซื้อเลยนะครับ เข้าซื้อเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปขายบริเวณใกล้ 4.78 นะฮะ ส่วนจะยืนได้ไหมก็ ว่ากันอีกทีนึงนะครับสำหรับคนที่เล่นเก็งกำไรเขาจะรู้อยู่แล้วว่า เขาจะไม่ถือนานนะฮะก็ซื้อก็ กำไรพอใจเขาก็จะขายเลยนะแต่ถ้ามันยืน 4.78 ได้ก็โอเคอนาคตก็คงจะไปได้อีก ไกลอยู่นะฮะแต่ว่าเรามองระยะสั้นก็จะประมาณนี้ จากตรงราคาปิด 4.56 ก็ไปลุ้น 4.78 นะก็โอเคอยู่หลายช่องอยู่นะฮะ ยังไงก็เอาไป พิจารณาติดตาม ซื้อหรือไม่ซื้อก็พิจารณาเอานะครับอันนี้ผมก็แชร์ในความคิดเห็นมุมมองส่วนตัวเนาะ โอเคสำหรับตัวนี้ ลืมไปก็ stop loss cut loss นะครับก็คงจะใช้ ราคาประมาณ 4.4 4.44 นี่นะฮะ เอาที่เป็นแนว โลของตัวนี้ใช้ 4.44 ก็ได้ฮะ เป็นตัว stop loss cut loss เพราะว่าทรงยังอยู่ในทิศทางขึ้นนะฮะ โอเคตัวนี้ก็เอาแค่นี้นะครับ ไป ดูนะครับไปดูขออภัยไปดูตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายก็ จริงๆผมไม่รู้จะหยิบหุ้นอะไรมาดูเนาะเพราะว่า มันก็ หยุด หลายวันไงแล้วก็หุ้นที่เอามาดูก็ได้หยิบเอาหุ้นเด่นๆมาดูหมดละ ก็ตัวสุดท้ายก็เลยคิดว่าเอาตัวนี้ดีกว่าเพราะว่าเห็นหลายคน คอมเมนต์ถามกันเข้ามา หลายคลิปอยู่สำหรับตัวนี้นะว่าตอนนี้มันเป็นยังไงละอะไรเงี้ยก็คือหุ้น TCMC นะฮะ เพราะว่าเป็นหุ้นที่ผมได้แนะนำไปนะแล้วก็มีคนซื้อแล้วก็คงยังกำไรอยู่นะฮะบางคนก็ยังไม่ได้ขายเลยไม่รู้จุดขายเอายังไงดีถือต่อหรือ อะไรดีนะฮะ ก็ TCMC นะครับก็คงจะ ต้องบอกว่ามันขึ้นได้สวยงามมากนะฮะตอนนี้ก็ ขึ้นมาได้แบบเยอะพอควรแล้วนะฮะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพักตัวเนาะ พักตัวแต่ว่ายังไม่ได้ส่งสัญญาณว่าจะกลับตัวลงนะฮะเพราะว่ามันยัง ไม่ได้หลุด แนวเทรนที่จะหลุดมาเป็นขาลงเนาะ เอาง่ายๆคือตอนนี้ เราไปทดสอบ ดูว่าถ้าเรา มันจะขึ้นไปถึงตรงไหนเนาะเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะฮะ ถ้าจากนี่1 2 3 4 1 2 3 4แสดงว่ามันอยู่บริเวณนี้นะฮะ บริเวณใกล้ๆ 2.2 นะฮะ น่าจะเป็นบริเวณนี้มากกว่านะบริเวณใกล้ๆ 2.2 น่าจะบริเวณนี้นะครับ อันนี้มัน 2.1 เนาะแต่ผมมองว่ามันน่าจะบริเวณช่วง 2.1 ถึง 2.2 นี่แหละ ถ้ามองว่าจากทิศทางการขึ้นแล้วก็จากราคาที่ปิดอยู่ตอนนี้นะฮะ เอาเป็นว่าผมว่า TCMC นะครับ ถ้ามันไม่เปลี่ยนแนวโน้มนะฮะ ถ้ามันไม่เปลี่ยนแนวโน้มเนาะ ถ้ามันไม่เปลี่ยนแนวโน้มเนาะเราก็ลองดูคร่าวๆก็ได้นะฮะถ้ามันไม่เปลี่ยนแนวโน้มนะครับ ถ้ามันไม่เปลี่ยนแนวโน้มก็คงจะประมาณสัก 1.8 อ่ะเอาง่ายๆเลยนะครับ TCMC ถ้าไม่หลุด 1.8 นะฮะ แนวโน้มก็ยังแข็งแรงอยู่นะฮะ ถ้ายังไม่หลุด 1.8 แนวโน้มก็ยังแข็งแรงอยู่แล้วก็ยังคงเป็นทิศทางขึ้นต่อนะฮะ ขึ้นต่อไปลุ้นช่วง 2.1 ถึง 2.2 นะฮะในเป้าหมายต่อไปนะครับสำหรับ TCMC นะฮะ อันนี้ก็เอาไว้สำหรับคนที่มีของนะฮะเอาไว้พิจารณา ตัดสินใจอนาคตนะฮะว่าจะถือต่อหรือจะรอขายช่วง 2.1 ถึง 2.2 นะฮะ ก็ลองพิจารณาไปทีละ step นะครับว่าพอมันถึง step ตรงนี้แล้ว จะเอายังไงดีนะฮะ พอใจกำไรไหมจะขายเลยไหมหรือจะ คิดว่ามันจะไปต่ออีก ก็เดี๋ยวค่อยตัดสินใจไปทีละ step แล้วกันนะครับแต่ณปัจจุบันตอนนี้โอเคครับมันยังเป็นขาขึ้น มันยังไม่เปลี่ยนเป็นขาลง ก็ยังคงต้องให้ถือนะฮะให้ถือไปลุ้น 2.1 กับ 2.1 ถึง 2.2 ก่อนนะฮะ สำหรับณปัจจุบันเนาะ ก็เท่านี้นะครับสำหรับ TCMC ก็เดี๋ยวค่อย ติดตามกันเรื่อยๆนะฮะใครจะสงสัย ตัวไหนหุ้นตัวไหนอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิป ไว้เลยนะครับคลิปไหนก็ได้ที่ผมแชร์ออกไปเดี๋ยวผมจะไปไล่ตอบให้นะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอปิดการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ เหมือนเดิมครับยังไงก็ฝาก ทุกท่านนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามแล้วก็ช่วยกดติดตามช่องให้ด้วยแล้วกันนะครับกดกระดิ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้ทำคลิปต่อๆไปนะฮะให้มา รับชมกันนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ